สวัสดีครับทุกท่านนะครับ อันนี้นะครับ Yamaha PSR S650 นะครับ ผมได้อัปเดตหน่วยความจำเพิ่มขนาด พื้นที่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น สามารถจะลงแซมชุดเดียวกันกับ S950 ได้ครับผม นะครับ พออันนี้นะผมลงไว้ทั้งหมด 60 กว่าเสียงนะครับผมปกตินะครับทั่วไปก็จะลงได้ประมาณ 5-6 เสียงเท่านั้นนะครับ แต่นี้ผมลงได้ 60 กว่าเสียงครับผมเปิดเครื่อง นะครับเปิดเครื่องครับผมอันนี้จอใหม่ครับเปลี่ยนจอใหม่ครับผม เปิดเครื่องนะครับกดไปที่ expansion ครับผมกดไปที่ expansion นะครับ กดไปที่ expansion ครับมันก็จะมีนะครับเห็นไหมลำดับที่1เป็นเสียงกลองครับผม กลองแซมนะครับกลองแซมก็ลงไว้2ชุดครับผมนะครับอันนี้พิณอีสานนะครับผมเสียงพิณนะครับผม นะครับ ถ้าไม่ได้อัปเดตพื้นที่หน่วยความจำมาลงเสียงพิณเสียงแคนเสียงโปงลางได้3เสียงเพราะมันมีเสียงกรอด้วยครับผมแต่อันนี้นะครับเสียงพิณลงไปเรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับจากเสียงพิณก็จะเป็นเสียงแคนอีสานเสียงที่4เนี่ยเสียง มันมี2 layer ครับผม นะครับเสียงลำดับที่4เสียงแคนลำดับที่5เสียงซอโหวตก็จะทำเป็น2 layer ครับผมธรรมดา นะครับผมมีเสียงโหวต ครับต่อไปครับ ลำดับที่6เสียงโปงลาง เสียงมีเสียงกรอด้วยครับ นะครับ เสียงที่7เสียงปี่ภูไทยครับผม เสียงที่7เสียงปี่ใต้ เสียงที่8ลำเสียงระนาดไม้นวม นะครับ เสียง ที่10เสียงขิม เสียงที่11เสียงซึง เสียงที่12เสียงขลุ่ยไทย เสียงมันจะยาวตลอดนะครับเสียงจะไม่ จะไม่หยุดขาดนะครับผม ถ้ากดแช่เสียงก็จะยาวไว้ตลอดครับ เสียงขลุ่ยจีนเสียงที่13นะ เสียงที่15เสียงฟลุต เสียงที่18เสียงฟลุต 5TH หมายถึงเป็นการผสมเสียงระหว่างเสียงที่1กับเสียงที่5เขาเรียกว่าเสียงฟิฟครับ เห็นไหมจะมีเสียงผสมเข้ามานะครับ เสียงที่16เสียงแพนฟลุต คล้ายๆเสียงโหวตไทยครับผมแพนฟลุตนะครับผม เสียงที่17เสียงแพนฟลุต เสียงผสมคู่5ครับผม เสียงที่18โบรบัตเทิล เสียงที่19เป็นโบรบัตเทิลคู่5แซกอาโต้ คู่5เสียงที่22แซกเทเนอร์ เสียงที่23แซกเทเนอร์คู่5นะ เห็นไหมคู่5ผสมเข้ามาครับมันจะทำให้น่าฟังขึ้นครับอันนี้แซกอาโต้กับแซกเทเนอร์ผสมกัน อันนี้แซก section เสียงที่26เสียงทรัมเป็ต ทรัมเป็ตคู่5ทรัมเป็ต SNK ครับผมเล่นธรรมดาก็ เป็นเสียงทรัมเป็ตแต่ถ้ากดให้มันแรงนิดหน่อยมันก็จะเป็น SNA เข้ามา เสียงที่ 29 นะครับทรัมเป็ตกับแซกเทเนอร์ นะ เสียงที่ 30 เสียง brass เสียงที่ 31 เสียง brass unison คำว่า unison ก็คือเล่นคู่8ครับผมเล่นโดต่ำกับโดสูงอย่างนี้นะครับผม จะมีคู่8เข้ามาครับผม อันนี้ brass คู่5นะครับ อันนี้ brass กับแซกเทเนอร์ ได้เลยครับตัวนี้นะครับ ต่อไปเสียง YC ครับ YC เนี่ย จัดไว้ทุกชุดนะครับ YC เฉยๆ นี่ YC unison unison ก็คือเล่นคู่8นะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำ unison ไว้เวลาเล่นท่านจะต้องใช้มือซ้ายกับมือขวาเล่นคู่กันอันนี้ใช้มือเดียวเล่นเป็น unison ได้เลยครับผม ถ้าเป็นเสียงธรรมดา unison ก็กดไปที่ YC unison ผสมกันครับผม ต่อไป YC 10 YC 10 unison เสียงที่ 38 ครับผม YC 20 unison YC 30 YC 40 YC 60 ลำดับที่ 43 D50 ยอดนิยมครับตัวนี้ D50 ผสมกับเสียงแซกเซกชันนะครับผม D50 กับแซกเทเนอร์ ลำดับที่ 46 แอคคอเดียน ชุดที่ 1 นะครับ ต่อไป 47 แอคคอเดียนชุดที่ 2 ต่อไป 48 แอคคอเดียนกับ D50 อันนี้ คอก ออแกนคอก M3 นะครับ ยาวตลอดนะครับ ต่อไปนะครับลำดับที่ 50 X5D ต่อไปร็อก ออแกน XP10 ครับผม XP10 นะครับผม อันนี้ไวโอตระกูลไวโอก็คือไวโอลินไวโอลอนเชลโลเอามาผสมกันครับผม อันนี้เป็นคู่ 5ลำดับที่ 54 คอก M1 ลำดับที่ 55 ซออีสาน ลำดับที่ 56ระนาดไม้แข็ง ลำดับที่ 57 ซออู้ ลำดับที่ 58 ซักหมอลำ ลำดับที่ 59 เสียงสตริง ลำดับที่ 60 สโลไวโอลินนะครับ คู่5ลำดับที่62เป็นจะเข้ ลำดับที่63ของวงใหญ่ นะครับผมลงไว้ทั้งหมด63เสียงนะครับ นี่คือเสียงแซมหลังจากที่อัปเดตหน่วยความจำแล้วนะครับผมมีผมเจ้าเดียวนะครับที่ทำได้นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับทักมาครับผม ในเครื่องที่ท่านลงอันเก่าก็จะได้ประมาณ 5-6 เสียงอันนี้63เสียงครับ ลำดับที่63นะครับผม เริ่มจาก63มันก็จะเริ่มไป1ใหม่ครับ01 02 03 04นะครับไล่ไปจนกระทั่งถึง ลำดับที่63ครับผมนี่ครับ63สำหรับจังหวะนะครับจังหวะก็มีครบนะครับผมจังหวะนะครับก็มี จังหวะที่ให้ก็มีจังหวะนะครับก็มีอยู่ในนี้นะครับผมดูนะครับผม มีจังหวะอันนี้จังหวะช่วยเล่น นะครับ จังหวะก็มีนะครับนะฮะ ในจังหวะช่วยเล่นลำดับที่100ถึง200จังหวะช่วยเล่นลำดับที่201ถึง300อันนี้เป็นจังหวะเล่นสด นี่จังหวะ1ถึง100นะครับจังหวะเล่นสด ก็กดย้อนหลังเข้ามานะครับจุดย้อนหลังเข้ามาปุ๊บนะครับกดย้อนหลังเข้ามาปุ๊บเราก็เลือกจังหวะ เลื่อนไปที่ จังหวะเล่นสดจากนั้นก็กดตัวนี้ครับกดเครื่องหมายตัวนี้ มันจะเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับมันจะมีจังหวะขึ้นมาครับผมมีจังหวะขึ้นมา ไล่มานะครับผมตัวนี้ผมลงไว้ในนี้นะครับ50กว่าจังหวะครบทุกจังหวะครับออกงานได้ครับผม สมมติลงศูนย์นะครับลงศูนย์ท่านก็กดนะครับลงศูนย์ครับ กดครับ ลงศูนย์ กดเพลสแช่ไว้นะครับ ไปเลยครับเริ่มต้นใหม่ก็ จังหวะวัด จังหวะมีกินครับผม ครบทุกจังหวะครับ จังหวะลุมบ้า ผมไม่ได้นะผมเปิดให้ดูจังหวะครับ จังหวะลุมบ้า โบราชา ครับ ครบทุกจังหวะนะครับผม นะครับนี่ก็คือรุ่นที่อัปเดตครับทั้งเสียงแซม ลงได้63เสียงผมลงไว้นะครับผม ครับตัวนี้รุ่นนี้ตัวนี้ครับผมขายจัดส่งไปที่ จังหวัดพิจิตรครับผมในราคา 16,900 บาทครับตัวนี้ ครับ XP PSR S650 นะอัปเดตเสียงแซมชุดใหม่ นะครับเพิ่มพื้นที่หน่วยความจำ จังหวะเล่นสดครบทุกจังหวะจังหวะช่วยเล่น300เพลง พร้อมกระเป๋าครับ จัดส่งทั่วไทยราคา 16,900 บาทนะครับผม ขอบคุณมากครับ